ห้า ข้อสำคัญนะครับสำหรับสาวๆที่อยากจะซื้ออุปกรณ์ตกปลาเซอร์ไพรส์แฟนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงวันนี้เรามีคำตอบครับ โอเคครับเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยอันดับแรกเลยเนี่ยต้องรู้ว่าเขาเอาไปตกปลาอะไรนะครับจะเป็นปลาช่อนปลาเกล็ดปลาหนังปลาธรรมชาติหรือบ่อเขื่อนอะไรนะครับเราต้องรู้เลยว่าเอาไปตกปลาอะไรนั่นเองนะครับเพราะว่าปลาแต่ละแบบเนี่ยจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันกินเหยื่อที่แตกต่างกันนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับต้องรู้เลยว่าเอาไปตกหน้าดินหรือเหยื่อปลอมนะครับการตกหน้าดินเนี่ยก็จะใช้เหยื่อที่เป็นเหยื่อตามธรรมชาตินะครับเป็นเหยื่อขนมปังเหยื่อไส้เดือนกุ้งนะครับที่ต้องตีไปแล้วก็รอให้ปลากินนั่นเองก็จะใช้รอกที่สำหรับตกหน้าดินนะครับแต่การตีเหยื่อปลอมเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับตีเหยื่อปลอมเหยื่อปลอมก็มีหลายแบบเลยนะครับจะเป็นกบยางกบกระโดดนะครับ ปลั๊ก pencil นะครับมีหลายแบบเลยที่ต้องรู้นะครับว่าไปตกหน้าดินหรือเหยื่อปลอมนั่นเองนะครับอ่าข้อที่สามนะครับสำคัญเลยนะครับงบประมาณเท่าไหร่นะครับจะต้องรู้เลยเพราะว่ารอกแต่ละแบบเนี่ยจะมีราคาที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับและหลักหมื่นเลยนะครับผมมีน้าๆมือใหม่เข้ามาถามเนี่ยบอกว่าอยากได้ราคาประมาณกลางๆเนี่ยราคากลางๆของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนนะครับอันนี้ต้องแจ้งมาว่าอยากได้ประมาณกี่ร้อยกี่พันอ่าลองแจ้งมานะครับเราจะได้จัดให้ถูกนะครับผมข้อสี่นะครับต้องรู้เลยว่าเขาใช้เป็นรอกเบสหรือรอกสปินนั่นเองนะครับถ้ายังไม่รู้ก็ฟังกันสำหรับรอกเบสนะครับจะมีเป็นสองแบบนะครับสองแบบนี้นะครับผมมาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยอันนี้ก็คือเบสหน้าดินนะครับจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับมีกำลังเบรกที่สูงกว่านะครับใช้สำหรับงานหน้าดินโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือรอกเบสกลมนั่นเองนะครับผมนี่เลยต่อไปนะครับก็จะเป็นรอกเบสหยดน้ำนะครับผมใช้สำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับโดยเฉพาะตีเหยื่อปลอมเลยนะครับก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับสามารถ กด free spool และตีออกไปได้เลยง่ายๆนะครับผมอ่าแต่ส่วนรอกสปินนะครับก็สามารถใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับงานหน้าดินนะครับงานตีเหยื่อปลอมก็สามารถใช้ได้ทั้งสองงานเลยเพราะว่ามีทั้งเสียงนะครับมีทั้งกำลังเบรกที่โอเคนะครับสามารถใช้ได้ครอบคลุมนะครับผม ข้อที่ห้านะครับต้องรู้เลยว่าเขาถนัดซ้ายหรือข้างขวานะครับผมอย่างรอกเบสเนี่ยถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้ข้างใดข้างเดียวเลยนะครับถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยก็จะสลับแขนไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ก็อันนี้ก็เป็นหมุนขวานะครับก็ต้องหมุนขวาไปตลอดเลยนะครับจะทำไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเป็นรอกสปินเนี่ยเราสามารถสลับแขนข้างซ้ายข้างขวาได้เราก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับว่าเขาหมุนข้างไหนนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสลับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสลับให้ดูนะครับผมนี่เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องรู้ไว้นะครับว่าเขาถนัดข้างไหนนะครับจะได้เลือกที่เหมาะสมนะครับผมนี่ก็เป็นการสลับแขนนะครับ เราก็ สลับออกไปได้เลยไปเปลี่ยนข้างได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นรอกเบสเนี่ยมันเปลี่ยนข้างแบบนี้ไม่ได้นะครับ อ่ามันสามารถเปลี่ยนข้างได้แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เอาฝาปิดด้านนี้เลย เมื่อกี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายได้นะครับโอเคครับนี่ก็เป็น ห้า ข้อหลักๆนะครับสำหรับสาวๆที่อยากจะซื้ออุปกรณ์ตกปลาเซอร์ไพรส์แฟนนะครับแต่ยังไม่รู้นั่นเองแล้วก็มาอธิบาย ห้า ข้อ ถ้าสาวๆยังไม่รู้นะครับว่าจะไปปรึกษาใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับสามารถมาคุยกันที่ Youlovefishing ได้เลยครับเพราะเรามีแอดมินที่คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก Youlovefishing ขอบคุณครับ
ขอขอให้โชคดีกับการเซอร์ไพรส์แฟน
เอาเลย แล้วก็อ่ะ
ขอให้สาวๆโชคดีกับการเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ
แล้วก็ขอให้สาวๆโชคดีกับการเซอร์ไพรส์แฟนนะครับขอบคุณครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกด ไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ